เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ ราคาถูกๆครับ ถูกมากเลยนะครับ คันนี้ถูกกว่ามอไซค์อีกนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ โตโยต้าสามห่วงครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ด้วยครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ มีชุดแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ คันนี้ สองหมื่นสามพัน บาท ปี เก้าสี่ ครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สีสันก็ตามรูปนี่เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถอายุเยอะแล้วครับ ครับ ดูกันทั่วๆครับ เล่มเอกสารพร้อมนะครับ ราคานี้ครับ ปลายท่อแต่งด้วยนะครับ เสียงนุ่มๆ ทุ้มๆ มีเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ตามรูปนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เบาะผ้าสลับกับหนังครับ มีแอมปีครับ หน้าต่างมือหมุน เบาะมีขาตะเข็บนะครับ ด้านหลัง ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูทดลองขับตัวจริงได้เลยนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้เล่มเอกสารมีให้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ